สวัสดีครับ ป๋ายุทธครับ วันนี้กำลังจะกินมาม่ารองพื้น ก่อนที่จะ เจอ ศึกหนัก นะครับ เดี๋ยววันนี้ มีนัด เปิดทำการแสดงเต็มวงนะครับ เราจะ ลงปลา เราจะหว่านปลานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 9:30 น.นะครับ ก็เลยจะกิน มาม่าเนี่ยรองพื้นไปซะก่อน นะครับ อากาศร้อนๆ อากาศร้อนมากครับ ก็ดูแลสุขภาพกันครับ ร้อนจริงๆ จะร้อนจะหนาวก็ นี่ครับมาม่าเนี่ย เมื่อวานกิน ข้าว กัดลิ้นครับ เลือดไหลไม่หยุดเลย ก็เลยเอา ใบสาบเสือ แปะแปะ แล้วก็ อมไว้แปะไว้นะครับประมาณ ครึ่งชั่วโมง หยุด นะครับแล้วก็เอาว่านหางจระเข้ทา นะครับ
ได้ฟรีไป
แต่ถ้าดีมันมีกี่คนแล้วก็ไอ้นั่น
นี่ เปิด วันนี้เปิดทำการแสดงเต็มวง วันนี้สงกรานต์เปิดเต็มวงเลยเนี่ยนี่ได้ปลาขยง มาแกงใส่ใบชะพลูนะครับโดยเนี่ยผ่านพรแล้วก็ อันนี้เป็นคนชี้เป้าเนี่ยคนชี้เป้า ซึ่ง ไม่เกี่ยวเลยนะเป็นคนชี้เป้าเฉยๆหลอกเขาไปหว่านลงกำสระจะเป็นเจ้าของสระเฉยครับ ในวันนี้เต็มวงเลย
นี่ต้องแบกไข่เอาขวากไข่หมดแล้วอะไข่ไม่มีแล้วปลาแหยง
ปลากระแยงกำลังดี สุดเลยเนี่ย อีก เมนูหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกเมนูหนึ่งวันนี้ได้ โอ้ได้ปลาสวายเยอะ ปลาอะไรนะปลาสวาย
ย่าง
ปลาสวายย่างใบตอง นี่
ลงไปเนี่ย เขาเห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
<laughs> นี่ครับปลาสวายที่ไปหามาเนี่ย ปีหนึ่ง ปล่อยปีหนึ่ง
ผมเห็นมัน ลองกระตุกกระตุกเนี่ยนะพี่ปุ๊นี่ก็มีเนี่ย
อืม
ก็ผมไปบ้านมีสองตัวนั้นนะลอง
อ่ะแก้ตัวใหม่เมื่อกี้ โอ้ย
เหลือแต่ก้าง
มาอีกทีหนึ่งเรือจะก้างนะครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อยดิ
พี่ว่าอร่อยเปล่า
อร่อย อร่อยแน่
อันนี้เป็นคนคิดเมนูว่าต้องทำอะไรกินนะครับ ซึ่งอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย คิดเมนูอย่างเดียว อ๋อเขาเป็นคนหั่นชะพู
เผ็ด
เผ็ดเลยนะ
พี่วอนเขาลิ้นบางแล้ว
กินเหล้าขาวเลย
เขาลิ้นบาง
เหมือนแม่น่ะ
กินนิดเดียวก็เผ็ด
กินมากมาก
ใช่
เผ็ด
แต่ว่า ต้องกินแบบว่ากินกับข้าวอะไรเงี้ยจะไม่เผ็ด
อืม
ใช่ไหม อย่างนี้พี่วอนหมดสิทธิ์นะส้มตำอะไรเงี้ยหมดสิทธิ์เลย
โอ้ไม่เคยกินเลยไม่กินเลย ซื้อมากินกันโอ้โห แตะคำนี้โหย โอ้โหฮีพิบพิบอยู่เลย วาย วาย
ลิ้นทิศบางกันเนี่ยกินอะไรก็เผ็ดไปหมดแล้ว
มันเกี่ยวอะไรวะ
อยู่กับแม่ได้เลยนะ
มันเกี่ยวกับอะไร
กินเหล้าขาว
ทิศก็ไม่ได้กินหมากเขาเลย
ผมเผ็ดว่ะเมื่อก่อนกินได้ว่ะเดี๋ยวนี้แตะหน่อยก็เผ็ด
มันเกี่ยวกับเรากินพวกแอลกอฮอล์เยอะนี่แหละมันก็เลย
เด็กที่ไปเลี้ยงไปหาเด็กเหมือน ไม่ใช่เด็กเด็กเล็กๆเด็กเล็กเคยไปเลี้ยงเขาเหรอ
หายยังที่ไปฆ่าเนี่ยหาย
ใคร
ลูกสาวดิลูกสาวผมมาดิเป็นโควิดแล้วนะ
เอ้า
โควิดมันเลิกล้มไปแล้วไม่เห็น
โอ้ ยไม่มีทาง
เอาเป็นโควิดได้ไง
สองขีดอ่ะคือสองขีด
มีหน้าไม่เห็นมา
เดี๋ยวก็มา
เออเป็นคนสุดท้ายของประเทศหรือเปล่า
ไม่ได้
อ้าว
เขาไม่เป็นกันเร็วนะ
เขาไม่มีใครเป็นกันแล้วนะ
อากาศร้อนด้วยตรงนี้
แล้วมันก็ไม่สบายบ่อยเลยช่วงนั้นนะมันเป็นอะไรวะบอกโอ้แน่เลยเนี่ยโควิดแน่ๆเลย แล้วเจ็บคอมีขี้มูก
แล้วมันไปติดที่ไหนมาไปกับเพื่อนก็อะไรหรือเปล่า
ไปเที่ยวน้ำตกที่ไหนกันมาก็ไม่รู้
มันเป็นโควิดคนสุดท้าย
คนหูปีปีนี่
หลังจากรอดมาหลายปี
เขาไม่ดีให้เป็นกันเลยนะ
นี่นะคุกข้าวแล้วนี่
อาจารย์เป็นไหม
ไม่เป็น
หานั่นได้ว่าเท่าไหร่
ภูมิตาม
ฉีดยา ฉีดยาป่ะฉีดวัคซีน
นี่ดิ แพ็ค เราก็ไม่ได้ไป ก็ปกติไม่ได้แอบไม่อะไรมันก็ไม่เป็นนี่ หรืออาจเป็นแต่ว่าเราไม่รู้ตัวหายไปแล้วอะไรเงี้ย
เราไม่รู้ตัวแต่มันหายไปเลยอย่างเงี้ย
ว่าเรากินแอลกอฮอล์ทุกวันไง ก็ มันก็เลยไม่ก็รู้สึกอะไร
ผมว่าภูมิต้านทานดีมันยังไม่นั่น
ใช่
ใช่ภูมิต้านทานอยู่ที่ภูมิต้านทานของคนด้วยนะ วันนี้41องศา13 เมษายน66นะครับ47องศา อย่าประมาท เจอกันคลิปต่อไปสั้นๆแค่นี้พอครับเดี๋ยวเมนูใหม่มาเดี๋ยวถ่ายใหม่